สถานที่แล้วก็ประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้อง นะครับถ้านายอำเภอไม่ได้มานะครับแต่ฝากความห่วงใยมาหนึ่งนะครับคือเรื่องโควิด นะครับปัจจุบันเราฉีดวัคซีนไปแล้วก็จริงแต่ว่ายังมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อติดโรคได้นะครับเพราะ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดประสงค์ฉีด มาบริการแล้วครับจุดฉีดวัคซีนนะครับ
เคยขึ้นมาครั้งแรกนะครับ ที่นี่อากาศดีบรรยากาศดีนะครับ ก็ทางเราทางสาธารณสุขนะครับ วันนี้มีบริการหลายอย่างนะครับ ทั้งฉีดวัคซีน วัดความดันตรวจรักษาโรคพื้นฐานทั่วไปนะครับ มีอะไรก็ ปรึกษาได้สอบถามได้นะครับ ผมยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ
พันจ่าอากาศเอกสำริดศรีกองหนุน ผู้อำนวยการหมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่แตงนะครับก็กราบสวัสดีครั้งหนึ่งครับ ก็ครั้งแรกเหมือนกันกับคุณหมอนะครับได้ได้ขึ้นมาเยี่ยม หนทางนะครับอาจจะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับหัวหน้ากลุ่มส่วนราชการ อาจจะฝากมานะครับถ้าหน่วยหน่วยงานของเราเอง ทำได้ก็จะอาสาขึ้นมาช่วย พ่อแม่พี่น้องทางบ้านห้วยพระเจ้านะครับก็ฝากขอบคุณไว้ณที่นี้ครับขอบ
ตัวแทนท่านนายอำเภอครับท่านสรัต โชคทวีศรีเที่ยง พี่น้อง บ้าน ห้วยพระเจ้าที่เคารพทุกท่าน วันนี้นะครับอำเภอยิ้มนะครับคนบอกอำเภอยิ้มส่วนของด้านปศุสัตว์นะครับผมแนะนำชื่อกันนะครับผมชื่อเล่นชื่อหมอวี ชื่อจริงก็ชื่อคุณชูช่างพัดเป็นปศุสัตว์อำเภอนะครับ วันนี้นะครับ ได้มีโอกาส มาขึ้นในพื้นที่ของบ้านบัว แล้วก็เดือนนี้นะครับตำบลป่าแผ ผมก็จะลงในพื้นที่ ที่แล้วเสร็จเรื่องของการฉีดวัคซีนในโคกระบือ นะครับใน วัคซีนโรค lumpy skin โรคปากและเท้าเปื่อย โรค hemorrhagic septicemia ในโคกระบือ นอกนั้นเรามีวัคซีนเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะครับสุนัขและแมวเป็นวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า วัคซีนสัตว์ปีกเป็นวัคซีนนิวคาสเซิลและก็ อหิวาต์เป็ดไก่ระบาดร้ายแรงในหมูก็ยังระบาดในพื้นที่แม่แตงเขา เป็นช่วงๆอยู่นะครับ
ฉันนางสาวสุนีงามยางนะคะพนักงานอำเภอแม่แตงนะคะ มาจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่แตงวันนี้เรามาบริการเรื่องการลดรายจ่ายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองนะคะ มีเมล็ดพันธุ์ผักแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ ในส่วนของงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการดูแลกลุ่มองค์กรต่างๆนะคะ กลุ่มอาชีพ งานโอท็อปกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเรามีเงินสำหรับ ให้กู้ยืมนะคะ ไปประกอบอาชีพนะคะ ดอก
พิมพรเหล่าชัยค่ะ ผู้ปกครองสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งสันมหาพล ในวันนี้แนะนำบริการของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งในหน่วยงานของเราเนี่ยก็ดูแลผู้ประสบปัญหาทางสังคม การป้องกันความรุนแรงในครอบครัว คนพิการนะเราก็จะมีเรื่องของการฝึกอาชีพนะให้กับคนพิการ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ้านห้วยพระเจ้าทุกคนทุกท่านนะครับผมร้อยเอกกันตพัฒน์กันทวงศ์ปรัชนีอำเภอแม่แตงนะครับ ในส่วนของลงบัญชีทหารได้ตั้งแต่ปีหกห้านะครับหนึ่งมกราคมหกห้าไปได้เลยนะครับ วันไหนก็ได้ในวันเวลาราชการนะครับ หลักฐานที่เอาไปก็มีบัตรประชาชนและก็ทะเบียนบ้านตัวจริงนะครับ ในเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องของการสมัครเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ในปีนี้ทางกองทัพ รับสมัครชายไทยอายุสิบแปด สิบเก้า
ผม ชื่อศักดิ์ชัยสุรินทร์นะครับตัวแทนท่านสาธารณสุขอำเภอวันนี้ ทางสาธารณสุขนะครับร่วมกับทางโรงพยาบาลแม่แตงนำโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับท่านนายแพทย์ ที่ติดตามรับฟังนะครับ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ รับตังค์นะคะ ก็มีปัญหาในเรื่องของการล่าภาพแปลงอยู่นะคะ มีไม่กี่รายแล้วค่ะ ก็ได้ประสานทางพ่อหลวงแล้วก็ผู้ช่วยในการ ขอแผนที่แปลงนะคะ
ครับเรียนท่านประธานครับ แล้วก็ขอกราบเรียนท่านกำนันท่านนายกนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกคนครับ ครับผม ครับผมนายโอชาไกรวันรุ่งพิพัฒน์นะครับ ตัวแทนของกศนนะครับเนื่องจากท่านติดราชการด่วนตอนแรกท่านจะมาแล้ว แต่ว่าพอดีเมื่อคืน ท่านประสานแล้วบอกว่าให้ผมในนามเป็นครูกศนตำบลป่าแป๋นะครับ ซึ่งก็เป็นชนเผ่าปากยอนะครับผมก็บอกเนาะหมู่กับภาษีก็งานเนาะแกปากยอเนาะเป็นครูกศนตำบลนะครับ ในวันนี้นะครับของในกศนนะครับ จะมี แนะนำอาชีพกลุ่มสนใจก็คือใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ได้นำเอาวิทยากรนะครับข้างหลังนะครับก็คือทางพ่อแม่พี่น้องหรือว่าส่วนราชการท่านใดสนใจก็ ให้คุยกับวิทยากรและเราเราก็บริการ คิวทอกบริการฟรีนะครับหลังจากตรงนี้นะครับครับผมและอีกคนหนึ่งก็คือส่งเสริมการอ่านหนังสือซึ่งทุกวันนี้นะครับ การอ่านนะครับ เช้ามาก็มือถือ ข้ามมาก็มือถือนะครับเพราะฉะนั้นเรากศนเนี่ยจะส่งเสริมการอ่าน วันนี้เราก็มี คิว อาร์ Code นะครับเราต้องอ่านหนังสือแล้วแค่เอามือถือเนี่ยไปสแกนที่ตั้งไว้นะครับโดยมีหนังสือที่ท่านสนใจหนังสือที่มีความรู้ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะสแกนได้นะครับครับผมขอบคุณครับ
พ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยพระเจ้านะคะ จริยาอ่อนทองประมงอำเภอแม่แตงนะคะก็ในวันนี้ก็จะมีเอกสารคำแนะนำเรื่องการเลี้ยงสัตว์น้ำก็จะมีเรื่องเลี้ยงปลาดุกซึ่งบ้านเรา บนเนินมันจะมีน้ำน้อยแต่ปลาดุกสามารถเลี้ยงได้ใน ท่อซีเมนต์เล็กๆท่อแบบเหมือนท่อท่อกลมๆนะคะหรือเป็นบ่อพลาสติกก็ได้นะคะก็ถ้าสนใจจะเลี้ยงก็สามารถขอคำปรึกษาได้หรือว่าถ้าหมู่บ้านหมู่ไหนที่มีสัตว์น้ำหมู่บ้านและประสงค์จะเอาปลามาปล่อยเพื่อเป็นอาหารของชุมชนก็ทางพ่อหลวง พ่อกำนันสามารถประสานได้ค่ะ
กับเรียนท่านประธานหน่วยงานราชการแล้วก็ทางผู้นำชุมชน บ้านป่าแป๋ทุกท่านครับแล้วก็กับ ชุมชนบ้านขุนห้วยพระเจ้าและบ้านปวกนะครับ ผมนายมนตรีสมยศนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงป่าแป๋ครับ
ป่าแปเราได้ ส่งเรื่อง เพื่อกับทางหลวงชนบทนะครับถนนจากหนึ่งเก้าห้าบ้าน ป่าแป๋เข้ามายัง ตำบลย้ำเมินหลวงชนบทนะครับไปนึ่งเส้นละนะครับได้ก่อสร้างเรียบร้อยส่วนในพื้นที่เราก็พยายามจะดูแล พอดีทางสถาบันวิจัยพัฒนาพื้นที่สูง คือโครงการหลวง จะออกเรื่องประชาคมหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ
ครับก็ ทางนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เรานะครับ มาใจเสียงที่ แปดอำเภอยิ้มวันนี้นะครับ